หนูขอบคุณย่า มากๆที่ทำให้พวกเรามีบ้านนะคะในวันนี้ ขอบคุณค่ะ แม่ช่วยหนูด้วย นี่อย่าพึ่งสิโอ้ย ก็จะไปไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะอย่างเดียวเลย โอ้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะพ่อแม่ย่านีเนี่ยไม่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงกับหนูเลย อ่าพี่น้องห้วยกระเจ้าโชคดีมากๆนะวันนี้โชคดีหรือโชคร้ายคะ โชคดีเนาะพี่ปิง อ๋อไม่มีไมค์ ค่ะซาบซึ้งหน่อย อ่าท่อนสุดท้ายเพลงร้องว่า กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งามงาม หนูเนี่ยเคยพูดกับย่าไว้ว่า ฝันเล็กๆมั่วๆฝันมั่วๆเลยนะคะ ฝันบอกย่าไว้ก่อนอายุสิบห้าค่ะพี่ปิง
นี่ ครับ
หนูจะมีบ้านให้ย่านะคะ เหมือนเนื้อเพลงเลยสร้างเงินให้ยายหลังใหม่งามๆวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะแต่วันนี้หนูก็ทำสำเร็จนะคะหนูมีบ้านหลังใหม่ให้ย่า วันนี้ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับหนูและก็ย่าด้วย และถึงแม้ว่าบ้านจะไม่ได้หลังใหญ่นะคะแต่ว่าหนูก็ทำได้เหมือนที่หนูเคยพูดเหมือนฟ้าบันดาลนะคะ หนูขอบคุณย่า มากๆที่ทำให้พวกเรามีบ้านนะคะในวันนี้ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้ยานีจ้า
เอาย่าพูดอะไรสักนิดหนึ่งฝาก
ขอซึ้ง ซึ้งไว้นิดหนึ่ง
หลานคนนี้กับพี่น้องห้วยกระเจ้า
ย่าขอฝากหลานย่าไว้กับในดวงใจทุกๆคนด้วยนะคะ หลานย่าจะเป็นเด็กดีตลอดไปแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
นี่นะครับผมนี่คือบุคคลสำคัญ
ย่าสัญญาแล้วนะต้องทำให้ได้นะ
<laughs>
หลานย่าจะเป็นเด็กดีตลอดไป เออหนูไม่สัญญานะคะว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไป แต่หนูจะทำให้เห็นว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไป
นี่ปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
เพราะว่าคำพูดเนี่ยมันแสดงออกมาให้เห็นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการกระทำสำคัญที่สุดจ้า
นี่ พูดดีฮะ
เฮ้ยชมอีกแล้วอ่ะ ไม่อยากจะพูดเลย ใครอยากกินส้มตำรอบดึก
ปรบมือดังๆให้กับคุณย่าก่อนฮะผม
บ้าง ปรบมือดังๆหน่อยจ้า จะร้องด้วยไหมล่ะจ้า
เอาไหม
ได้